นี่คือบ้านพะโป้หรือบ้านห้างสมัยรัชกาลที่ห้าเป็นบ้านที่พะโป้ได้ซื้อไว้เพื่อทำกิจการค้าไม้และลำเลียงไม้ไปตามลำคลองสวนหมากวันนี้เราจะเดินทางไปชมกันครับ บ้านพะโป้ตั้งอยู่ริมคลองสวนหมากตำบลนครชุมอำเภอเมืองกำแพงเพชร ผมขับรถเข้าไปในซอยแม่คร้อซอยสี่เป็นเส้นทางเล็กๆรถสวนทางกันไม่ได้มองเห็นสวนกล้วยและบ้านไม้หลังเก่าอยู่ภายในซึ่งเป็นจุดหมายที่เราจะไปชมกันครับ
มาถึงแล้วนะครับบ้านพะโป้นะตรงนี้ โอ้เป็นบ้านเก่าฮะเข้ามาในซอยเล็กๆนะเนี่ย เมื่อกี้เห็นว่าซอยที่สี่นะฮะ มาถึงแล้วครับบ้านพะโป้ครับบ้านเก่าฮะ เออเหมือนว่าจะเอารถเข้าไปจอดด้านหน้าได้อยู่นะเนี่ย นี่นี่ บ้านห้างฮะ นี่มีรั้วนะครับเดี๋ยวจะ เข้าไปข้างใน
พะโป้เป็นชาวไทยภูเขาเผ่ากะเหรี่ยงมีความรู้ในการประกอบกิจการค้าไม้ให้กับบริษัทฝรั่งในพม่าโดยนำช้างไปรับจ้างชักลากไม้ต่อมาได้มาประกอบกิจการฝั่งลำคลองสวนหมากที่มีป่าไม้นานาพันธุ์และได้รับอนุญาตให้ทำการสัมปทานป่าไม้และทำกิจการค้าไม้เรื่อยมาจนตลอดชีวิตถึงแก่กรรมในสมัยรัชกาลที่หกราวปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบ แม้พะโป้จะเป็นคนกะเหรี่ยงแต่เป็นบุคคลสำคัญคนหนึ่งในกำแพงเพชรที่มีส่วนในการออกทุนทรัพย์เพื่อบูรณะพระบรมธาตุนครชุม บ้านพะโป้หลังนี้อยู่ริมคลองสวนหมากแต่เดิมเป็นลำคลองที่ใสสะอาดซึ่งในหลวงรัชกาลที่ห้าเคยเสด็จผ่านเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า ทรงมีพระราชหัตถเลขาว่าเลยไปคลองสวนหมากในคลองนี้มีน้ำไหลเชี่ยวแต่น้ำใสเพราะเป็นลำห้วย ในคราวนั้นในหลวงรัชกาลที่ห้าได้เสด็จไปยังวัดพระบรมธาตุนครชุมและเสด็จเยือนบ้านพะโป้ผู้บูรณะพระมหาธาตุเจดีย์จึงเป็นที่มาของชื่อบ้านห้างสมัยรัชกาลที่ห้า บ้านหลังนี้พะโป้ได้ซื้อต่อมาจากพระยารามเจ้าเมืองกำแพงเพชรเพื่อใช้เป็นสำนักงานบริหารงานกิจการป่าไม้และควบคุมเส้นทางชักลากไม้ออกจากป่าแล้วลำเลียงลงแพไปตามชุมทางค้าไม้ หลังจากที่พะโป้ได้เสียชีวิตในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบ ได้ทำการตั้งศพไว้ที่ห้องโถงชั้นล่างของบ้านเป็นเวลานานหนึ่งปีและจะนิมนต์พระมาสวดอภิธรรมทุกๆเจ็ดวัน ชาวกะเหรี่ยงจะมาคารวะศพตามพิธีกรรมของชาวกะเหรี่ยงทำให้มีเสียงสวดมนต์คู่บ้านหลังนี้ยาวนานนับปี เมื่อครบกำหนดจึงได้นำร่างไปทำพิธีฌาปนกิจที่วัดสว่างอารมณ์ที่อยู่ใกล้เคียงกัน หลังจากสิ้นพะโป้ไม่นาน บ้านหลังนี้ได้ตกเป็นของบริษัทล่ำซำ ประกอบกิจการค้าไม้ต่ออีกหลายสิบปี จนกระทั่งรัฐบาลไทยได้ยกเลิกการสัมปทานป่าไม้ กิจการจึงปิดตัวลง บ้านหลังนี้จึงถูกทิ้งร้าง ทรุดโทรมลงนับแต่นั้นมา
ตรงนี้ก็จะเป็น คลองสวนหมากนะ อยู่ที่หน้าบ้านห้างเลยครับ ตรงนี้เป็นบ้านที่พะโป้ซื้อต่อมานะ เป็นคล้ายๆเป็นสถานที่ทำกิจการของพะโป้ ส่วนบ้านที่พักอาศัยนี้ก็คือว่าไม่รู้ว่าหลังไหนเหมือนกัน แต่ก็คือมีหลายสิบหลังอ่ะ นี่บ้านห้างนี้ก็คือเป็นโบราณสถานที่เขาอนุรักษ์ไว้นะครับ จอดรถได้นะเนี่ยผมก็จอดรถด้านในอย่างนี้แหละ มีเรื่องราวต่างๆให้อ่านด้านหน้าด้วยครับ บ้านในสมัยรห้า ในบริเวณนี้ก็ปลูกต้นกล้วยเยอะเลยฮะ หลังใหญ่นะเนี่ย หลายห้อง แต่ด้านล่างนี้น่าจะเป็นห้องโถง แล้วก็มีห้องข้างๆ เขาพังหมดแล้ว ไม้ทั้งหลังครับ พะโป้เนี่ยได้เสียชีวิตนะในช่วงรัชกาลที่หกครับ แล้วก็ได้นำศพมาไว้ที่บ้านหลังนี้บริเวณห้องโถง แล้วก็มีการสวดอภิธรรมศพทุกๆเจ็ดวันนะ ที่นี่ก็จะมีการสวดได้ยินเสียงสวดเนี่ยทั้งปีเลยหนึ่งปีเต็ม หลังจากนั้นก็ทำการฌาปนกิจที่วัดสว่างอารมณ์ครับ